สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวย เซียนซาอุพาโชค มื้อนี้เป็นวันที่ 15 ตุลาคม 2565 เนาะค่ะ แอดกะสิพามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายรัฐบาลของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายของอาจารย์เซียนซาอุ เพิ่นเน้นให้บนล่างอย่างละหน่อยๆ คู่หน่อยๆ หางเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องเอฟซีมักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะ ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางรัฐบาลของอาจารย์เซียนซาอุ เพิ่นกะเด่นให้ เพิ่นเด่น 5 6 7 เนาะค่ะ เลขเด่น วิ่งรูดนี่ก็ 5 กับ 7 ตัวเน้นของเพิ่นก็คือ 5 เนาะค่ะ บนเพิ่นก็ให้ไว้สามคู่สามหาง แต่ตัวเน้นของเพิ่นก็มีอยู่สองคู่เนาะค่ะ บนเพิ่นให้ 07 37 แล้วก็ 17 17 นี่เป็นตัวรอง สำหรับตัวเน้นก็คือ 07 กับ 37 เนาะค่ะ สองตัวล่างก็มีอยู่สามคู่สามหางคือกันเนาะค่ะ สามตัวล่างก็สิมี 85 15 35 นี่เนาะค่ะ คือแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์เซียนซาอุ ส่วนสามตัวของเพิ่นก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางเนาะค่ะ สามตัวก็สิมี 407 517 597 973 นี่เนาะค่ะ คือตัวเลขแนวทางรัฐบาลโค้งสุดท้ายของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ เอฟซีของอาจารย์เซียนซาอุก็เบิ่งเอาแคปเอาเด้อค่ะ เลขของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็บ่หลายโตค่ะ เพิ่นกันเพิ่นกรองออกมาคักแล้ว เพิ่นว่าเฮ็ดได้คักแล้ว มีอยู่ส่ำนี่ล่ะ ว่าซั่น ล่างก็มี เพิ่นเน้นให้ก็มีอยู่สองคู่ บนก็สองคู่เนาะค่ะ เพิ่นเน้นๆ ไว้ให้ เน้นๆ เนื้อๆ เลยเนาะค่ะ ส่วนเลขของแอดเนาะค่ะ ตัวเลขของแอดของแม่น้อยก็สิมี อยู่สองคู่ค่ะ เลขสามตัวสิมีอยู่สองคู่ สิมี 497 597 นี่เนาะค่ะ เลขของแอดกะ มันกะเข้าดีอยู่ดีค่ะ พี่น้องเอฟซี แต่ว่าแอดกะบ่ค่อยได้ลงให้พี่น้องเอฟซีเฮาได้เบิ่ง ถ้าเอฟซีมักกะเอาไปสับเล่นเอาเด้อค่ะ เลขของแอดก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ มี 497 597 แค่นี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้ว ถ้าเอฟซียังมองหาตัวเลขว่าสิเล่นตัวใดบ่ทันได้ได้ก็มาลองเบิ่งตัวเลขแนวทางของแม่น้อยพารวยเบิ่งเด้อค่ะ 497 597 เนาะค่ะ มันก็มาตรงกันกับเลขของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ 597 ตรงกันกับเลขของอาจารย์เซียนซาอุ แม่น้อยก็บ่ได้เอาเลขของเพิ่นมาใส่ เพราะว่าแม่น้อยก็เก็งเอาคือกันเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็มาตรงกันกับเลขของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น 597 ตรงกันพอดีเนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี ถ้ามักถ้าชอบ ถ้าบ่มักก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีแต่ความสุข ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้สดชื่นสมหวัง ถูกหวยรวยเงิน ในวันที่ 16 ตุลาคม ที่สิฮอดนี้ กันทั่วหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ